ยังไม่ต้องแปลนะ ดูแค่คำข้างหน้าเนี่ยรู้เลยอะไรมาก่อนมาหลัง ห้าสิบเจ็ด เหมือนกันไอ้手机นะเป็นคำนาม随着แล้วก็มีทามัน ซึ่งถ้าเห็นทาแบบนี้รู้เลยว่าต้องพูดถึง手机แน่ๆ <laughs> เออ นะคะ เพราะฉะนั้นข้อ ห้าสิบเจ็ด นะคะ ถ้าเห็นแค่นี้เราจะเรียงอะไรขึ้นก่อนนะคะ อ่า ห้าสิบเจ็ด ต้อง B ก่อน A และ C เพราะอะไรไปดูกันนะคะ随着科学技术的发展นะคะ ก็คือตาม随着คือตาม ถ้าการเขียนนะก็คืออย่างเช่นตามนโยบายของรัฐ ตามการเปลี่ยนแปลงของโลก ตามอย่างเงี้ย ภาษาไทยก็ขึ้นก่อนนะ随着ก่อนนะคะ การพัฒนาเรื่องของอะไร เทคโนโลยี科学技术คือเทคโนโลยีนะ发展พัฒนา การพัฒนาเทคโนโลยีนะคะ แล้วก็เลยขึ้นเป็น手机的价格大大降低了ความหมายคืออะไร ราคาของโทรศัพท์มือถือนะคะ เปลี่ยนลดลงนะ ราคาต่ำลงมากเลยนะคะ它也因此变得更流行更普遍了แล้วโทรศัพท์เนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นมันต้อง A มาก่อน เพราะอะไรมันมีทาซึ่งหมายถึงมัน ยกตัวอย่างว่าเป็นโทรศัพท์มือถือนะทาที่เขากล่าวถึงคือโทรศัพท์ ราคาของโทรศัพท์มือถืออ่าลดลงมาก และมันก็ยังเป็นที่นิยมมากขึ้น และเป็นสิ่งที่ปุถุชนคนทั่วไปใช้เป็นปกติมากขึ้นนะคะ คือเมื่อก่อนเนี้ยไม่ไม่ค่อยมีใครใช้มือถือมีโทรศัพท์บ้านใช่ไหมล่ะ แต่พอมีการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป ราคาของมือถือก็ถูกลง และเป็นที่นิยมในการใช้เพิ่มมากขึ้นนะคะ นั่นคือเรียงแบบนี้ B A C นะคะ
ติว HSK สี่ รอบสดลงทะเบียนด่วนจ้า